สวัสดีครับ มาชมวิธีการแกะเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่พัดลม JISULIFE รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมยอดนิยมอยู่ช่วงหนึ่งช่วงแรกๆนะครับ เป็นรุ่นแรกๆที่ออกมากำลังดีแรงดีแบตเตอรี่เยอะใช้ได้นานนะครับ แต่ว่าก็จะเสียงดังนิดนึง แล้วก็ตัวค่อนข้างเล็กนะครับ รุ่นนี้สังเกตดูจะไม่มีน็อตนะ หาน็อตไม่เจอเข้าใจว่าน่าจะเป็นสลักนะครับ รายละเอียดดี แล้วก็ยี่ห้อนี้ทำพัดลมมาเยอะด้วยหลายแบบด้วยนะครับ มาชมขั้นตอนการแกะครับ การแกะปกติผมใช้เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือแซะคอนโซลรถนะครับ เราสามารถเสียบเข้าไปแล้วงัดคอนโซลรถได้ ก็น่าจะเอามางัดพัดลมแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราแค่กดให้อ้าออกแบบนี้นะครับ แล้วค่อยๆแซะนะ ค่อยๆแซะไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็จะสลักหลุดออกมา ค่อยๆแซะเบาๆนะครับ แซะไปเรื่อยๆ ถ้าเราแซะเร็วเกินไปเนี่ยสลักไม่หลุดมันจะแตกนะครับ แซะสองฝั่งก่อน หันมาฝั่งนี้แล้วก็ค่อยๆแซะ ตรงเครื่องมือนี่แหละครับจำเป็นจะต้องแข็งแรงพอนะครับ เครื่องมือซ่อมโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้ครับ เพราะว่าเครื่องมือซ่อมโทรศัพท์มันตัวเล็กนะครับ อ่า นี่นะครับ ค่อยๆแซะแบบนี้ สังเกตดูตรงนี้ก็เขาจะมีสลักอยู่แบบนี้นะครับ เช็คพัดลมนิดนึง พัดลมด้านหน้ากับด้านหลังแยกออกจากกันหรือเปล่านะครับ แซะให้สมมาตรสลับด้านด้วยนะครับ อ่า นี่นะครับ ค่อยๆแซะ แซะด้านนี้ด้วย อ่า โอเค สลักจะอยู่แบบนี้ สลักเล็กๆนะครับ แต่ตอนประกอบแล้วแน่นมาก อีกด้านหนึ่ง โอเค แกะได้เลยครับ ค่อยๆ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีกาวหรือมีสลักอะไรอีกหรือเปล่านะครับ บริเวณนี้เหนียวเหนียวต้องขอเช็คก่อน การแกะครั้งแรกเนี่ยต้องลองดูว่าเขามีตรงไหนที่อันตรายหรือเปล่านะครับ ดูเหมือนจะติดกาวนะ ด้านล่าง โอเค เจอน็อตแล้วเนี่ยครับ มีน็อตอยู่ด้านล่างหนึ่งตัว ผมไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ยจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับ ผมลองถอดน็อตสักนิดนึง เผื่อน็อตจะมีส่วนเกี่ยวด้วยนะครับ โอเค อ่า จริงด้วย น็อตตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่หมุนออก จะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ถึงจะงัดแล้วก็ออกไม่ได้ มีน็อตอีกหนึ่งตัว บริเวณใต้แผ่นกันลื่นตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นคุณก็จะเห็นแบตเตอรี่แพ็คนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนนะครับ ต่อแบบไหนมาดูกัน ดูเหมือนจะต่อขนานครับ เขาเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ก้อนนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หกพัน มิลลิแอมป์ โอ้ เยอะมาก ซึ่งไม่แน่ใจว่าขนาดเล็กแบบนี้เขาทำ หกพัน ได้จริงหรือเปล่านะ แต่ก็สเปคสูงเวอร์เลยครับ ซึ่งหมายความว่าตรงเนี้ยที่เขาแปะสติกเกอร์แบบนี้มา เข้าใจว่าก้อนละ สามพัน ด้วยซ้ำนะครับ ก้อนนี้ สามพัน ก้อนนี้ สามพัน รวมกันก็เป็น หกพัน แต่ติดสติกเกอร์แค่ก้อนเดียว จริงๆก็น่าจะหุ้มแพ็คเป็นแบตเตอรี่แพ็คไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็น เหล็กเนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้ที่เป็นวาล์วๆเนี่ยเขาเชื่อมกัน หมายความว่าคุณก็สามารถซื้อแบตเตอรี่แพ็ค ที่เป็น สามจุดเจ็ด โวลต์มาใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะแนะนำแบตเตอรี่ไว้ใต้คลิปนะครับ เป็นแบตเตอรี่แพ็ค หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สอง ก้อน ความต่างสัก สามจุดเจ็ด โวลต์นี่แหละ แล้วก็ต่อขนานกันด้วยนะครับ ผมเคยแนะนำกับการซ่อมหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ของยี่ห้อ Hot Summer ไปแล้ว ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ JISULIFE นะครับ มาพร้อมกับแจ็ค ดี ซี แบบนี้นะครับ จะเป็น แจ็คทั่วๆไปของ ดี ซี คุณสามารถซื้อแบบนี้มาใช้งานได้ เป็นแจ็คขนาดเล็กนะครับ ดูด้วยนะว่าแจ็คมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่เป็นขนาดเล็กๆแบบนี้ ซึ่งจะไม่ใช่ขนาดใหญ่ทั่วไป มันจะดูเล็กๆนะครับ ไซส์ประมาณ สามมิลลิเมตรนะ เดี๋ยวผมจะหาแบบนี้แล้วใส่เอาไว้ใต้คลิปให้เผื่อจะต้องการซื้อมาใช้งานนะครับ ในการใช้งานพอคุณซื้อมาแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คแบบนี้คุณก็เสียบได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วเป็น แบบไม่มีแจ็ค เป็นแค่สายลอยอยู่ คุณก็ตัด คุณตัดสายทีละเส้นครับ ถอดออกมาก่อนนะ แล้วก็ตัดสายทีละเส้นพ่วงกับแบตเตอรี่ชุดนั้นก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วคุณก็ประกอบกลับเข้าไป ในการประกอบครับ หันด้านนี้นะ เพราะว่าสายมันตึงเขาจะอยู่แบบนี้ ประกอบกลับเข้าไป เสร็จแล้วก็ ย้อนกลับครับ ซึ่งตัวนี้แยกพัดลม กับด้านหน้ากับด้านหลังค่อนข้างดีนะครับ ด้านหน้าจะมีส่วนที่เป็นพลาสติกตรงนี้อยู่เอาไว้กดนะครับ เป็นสวิตช์กดนั่นเองเนี่ยครับ ประมาณนี้ เขาจะกดกับสวิตช์ด้านหลังข้างใน ส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ on off ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าเกี่ยว ตัวนี้ on off เข้าใจว่าสามารถใส่น้ำหอมได้อะไรได้ ซึ่งตรงนี้ ถอดไปก็น่าจะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ บริเวณด้านนี้ก็ไม่มีส่วนพิเศษอะไร สามารถประกอบย้อนกลับเข้าไปได้แล้วนะครับ ในการประกอบก็ประกอบด้านล่างก่อนนะครับ เข้าไปแบบนี้ก่อนนะ รูน็อตก็โอเคได้แล้วนะครับ ค่อยๆกดเข้าไป กดไล่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน นะครับ กด ตอนกดเนี่ย กดได้ง่ายมากแน่นด้วยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว เปิดได้แล้ว เสียงค่อนข้างดังนะครับ รุ่นนี้แต่ลมแรงนะ แล้วก็สุดท้ายใส่น็อตกลับเข้าไปครับ บริเวณที่เป็นแผ่นยางกันลื่นเนี่ย มีกาวติดอยู่ ก็ยังเหนียวอยู่นะ สามารถที่จะหมุนกลับเข้าไป แล้วแปะแผ่นกันลื่นเข้าไปที่เดิม โอเคครับ แน่นดีเหมือนเดิม ก็ซ่อมง่ายๆ แค่นี้ครับ สามารถซื้อแบตเตอรี่แพ็คมาเปลี่ยนได้เลย ความจุเท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สามจุดเจ็ด โวลต์ต่อขนานกัน สอง ก้อนนะครับ แบตเตอรี่แพ็คแบบนี้มีเยอะ สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ได้เลย คลิปนี้ก็มาสั้นๆเท่านี้ครับ การเปลี่ยนก็ไม่ยาก สำหรับท่านใดที่ต้องการแบตเตอรี่แพ็คก็สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อได้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ